กรรชัยสะดุ้งกลางรายการหลังอ่านข่าวหนุ่มกะลาแล้วเจอคอมเมนต์ชาวเน็ต เรียกได้ว่าเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงเลยทีเดียวเมื่อนักร้องชื่อดังหนุ่มกะลาได้ออกมาเปิดใจเตรียมหย่าภรรยาคุณจูน คู่ชีวิตที่คบหากันจนแต่งงานอยู่เคียงข้างกันมานานกว่า 27 ปี หลังตกเป็นข่าวนักร้องเสียงนุ่มพาเมียน้อยเที่ยวญี่ปุ่นทับรอยเมียหลวงจนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์หนักในโซเชียลต่อมาหนุ่มกะลาได้ไลฟ์สดชี้แจงผ่านทาง Facebook ว่าจากข่าวที่เกิดขึ้นและสถานการณ์ที่เกิดขึ้นขอโทษแฟนเพลงต้นสังกัดและครอบครัวขอโทษที่ทำให้ผิดหวังและทำให้ทุกคนเสียความรู้สึกจากสิ่งที่เกิดขึ้นขอน้อมรับความผิดทั้งหมดไม่มีคำแก้ตัวพร้อมกับประกาศยุติชีวิตคู่กว่า 27 ปี ล่าสุด 20 มิถุนายนพิธีกรชื่อดังอย่างหนุ่มกรรชัยได้พูดในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์หลังมีคนคอมเมนต์ว่าหนุ่มเดียวที่ฉันรักคือหนุ่มกรรชัยงานนี้เจ้าตัวเลยรีบบอกว่าไม่ต้องอย่าสร้างความกดดันให้ผมเหรียญมีสองด้านมันทำให้ผมไม่กล้าขยับอะไรเลยให้ผมได้หายใจหายคอผมไม่ใช่คนดีอะไรมากมายหรอกไม่ต้องมาบอกหนุ่มดีที่สุดคือหนุ่มกรรชัยไม่ต้องไปบอกหนุ่มสอนรามหนุ่มสันติ หรืออื่นๆเว้นหนุ่มกรรชัยไว้สักคนหนึ่งอีนี่ก็ประวัติเยอะทุกวันนี้อ่านข่าวก็สะเทือนถึงขั้วหัวใจเหมือนกันกลัวกลัวว่าวันหนึ่งจะอยู่ในแผ่นดินไทยไม่ได้ไม่ต้องนะไม่ต้องพูดอายเขา